ไปหาลูกไป แล้วฝังตรงไหนอ่ะ
รอยฝังอยู่
ตอนนี้ก็ยังไม่เจอหัวเลยใช่ไหมคะ
ไม่เจอฝังแต่ตัวหัวไม่เจอ
คาดว่าน่าจะไม่มีหลักฐานแต่ไม่มีอะไรบอกไม่เห็นมีดไม่เห็นอะไรแล้วมีเลือดไหมหนู ไม่มี อ๋อไม่เห็นเลือดอะไรเลยเนาะ อ๋อตอนนี้ก็ยังไม่เจอหัวเลยใช่ไหมคะ
ไม่เจอฝังแต่ตัว
หมากินตอนแรกก็ยังเห็นอยู่ค่ะ ช่วงค่ำๆพอตอนเช้ามา ได้ยินเสียงหมาร้องค่ะ ก็เลยคนนี้ออกมาดูก็เห็นหมานอนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไม่เห็นหัวแล้วค่ะ ตายแล้วค่ะ แล้วก็ขึ้นอืด
สภาพเป็นยังไงคะ
ก็ นอนนิ่งอยู่ค่ะ แล้วก็ไม่มีหัว แล้วก็ตัวก็อืดแล้วค่ะ
แล้วหมาตัวอื่นๆและลูกหมาอีก3ตัวเป็นยังไงสภาพ
ก็ หมาตัวอื่นก็กลัวค่ะ เวลาคนอื่นเข้ามาก็ตกใจแล้วก็แบบจะร้องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แม่มันก็จะแบบเหมือนกลัวเหมือนจะมีใครมาทำลูกมันเงี้ยมันก็จะวิ่งวน
แล้วพอจะรู้ไหมครับว่าใครเป็นคนทำ
ไม่ทราบค่ะ น่าจะเป็นคนที่เดินผ่านไปผ่านมา เพราะว่าแม่มันก็ เป็นมันมีลูกน้อยค่ะ มันก็จะชอบไล่เขา เผื่อบางทีแบบเป็นคนเมาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาโกรธหรืออะไรเงี้ยเขาก็เลย ไม่ทราบค่ะ น่าจะเป็นมีดหรืออะไรสักอย่าง เพราะว่า มันเป็นรอยไปเลยค่ะ มันไม่ได้แบบเหมือนมันมีอะไรมากัดอะค่ะ เพราะมันเป็นรอยฟันไปเลยค่ะ
แล้วเห็นหัวสุนัขไหมคะหัวลูกสุนัข
หาไม่เจอค่ะ